โอ้ยทุกคนได้ครับ แต้มครับนี่โลกเทดีๆหน่อยเธอให้ผู้ชมดูใกล้ๆหน่อยดิ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับวันนี้ผมก็ จะมาปักเบ็ด100คันนะครับ ที่แม่น้ำสายนี้นะครับนี่อยู่ข้างล่างผมนะครับ นี่น้ำป่าเริ่มลดลงครับมันเริ่มปักเบ็ดได้แล้วครับเราก็จะมา ล่าปลานะครับหรือว่าลงเบ็ดนะครับก็ ผมก็ได้อุปกรณ์มาคนนี่คือถุงย่ามนะครับก็มีข้างในก็มีทั้งข้าวไส้เดือนนะครับ ตอนนี้เราประเดินมาแล้วตัวหนึ่งครับด้วยน้องหลกครับวันนี้นี่น้องหลกชนนะครับ นี่ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชมนี่โลกเทดีๆหน่อยเธอให้ผู้ชมดูใกล้ๆหน่อยดิ ตัวก็ใหญ่อยู่นะครับนี่ แล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวก็เราก็จะมาลงเบ็ดของเราบ้างนะครับ โดยน้องโลกจะเป็นคนปักนะครับผมเป็นคนถ่ายนะครับก็ ไปดูกันเลยครับได้เตรียมเบ็ดของเราแล้วนะครับคือเบ็ดที่เราจะมาปักวันนี้นะครับ นี่เราก็เตรียมมาทั้งหมด100คันนะครับเยอะมากนี่ครับ นี่โอ้โหพันมั่วซั่วหมดเลยครับ เราก็จะมาใส่ไส้เดือนกันนะคุณผู้ชม ใส่ไส้เดือนแล้วนะทุกคนนี่เราก็เกี่ยวเบ็ดเข้าไปในเบ็ดเลย แล้วหนึ่งคันนะครับเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับคุณผู้ชมผมก็ได้เดินมาฝั่งนี้เพื่อมาดูเบ็ดนะครับ เพราะว่าเบ็ดมันตึงๆนะครับที่น้องหลกเขาได้ปักไว้ ผมก็จะมาดูเบ็ดนะฮะนี่ครับเบ็ด นะครับเบ็ดอยู่นี่ครับ นี่ครับคันเบ็ดคันนี้คันเบ็ดไม้ไผ่นะครับ น้องหลกกับแม่ผมก็อยู่นู่นนะครับ ก็ให้เขาปักใส่ให้เขาใส่ไส้เดือนกันก่อนนะครับ ผมจะดูเบ็ดนะครับก็มาลุ้นกันว่า จะติดไหมครับเพราะมันตึงมาก มาดูกันนะครับ คนไม่ได้นะครับเหยื่อหมดนะครับนี่ครับนี่แค่ขี้ตะไคร่นะนี่เหยื่อหมดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปใส่เหยื่อแล้วมาปักใหม่นะครับหลังจากที่ผมเอาเบ็ดไม้ไผ่กลับมาที่เย็นมันก็ให้แม่เขาปักแม่เขาก็ใส่เหยื่อให้ใหม่นะครับ แล้วผมกับน้องหลกนะครับก็จะไปลงเบ็ดปักนะครับ นี่ตอนนี้น้องหลกได้ลงแล้วครับหนึ่งคันนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปลงเพิ่มอีกนะครับก็ไปดูตอนเราลงเบ็ดกันเลยครับ จะลงเบ็ดแล้วนะครับ เขาจะปักอย่างนี้เลยนะครับทุกคน น้องเราก็จะมุดเข้าไปปักเบ็ดนะครับ โอ้ยรกมากครับคุณผู้ชม นี่ขนาดน้ำท่วมแล้วนะคุณผู้ชม ยังรกอยู่เลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะข้ามฝั่งแล้วโอ้น้ำลึกมาก โอ้ยน้ำลึกครับเราจะเอาเบ็ดไปให้น้องลกปักนะครับโอ้โห เริ่มตื้นแล้วครับเราก็จะไปหาน้องลกกันนะ ให้ปักเบ็ดนะครับ นู่น คุณโลกอยู่นู่นครับคุณโลก เราก็ไปปักเบ็ดต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ปักเบ็ดคันที่100แล้วนะครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้เราก็จะขึ้นไปดูเบ็ดคันแรกนะครับคันที่1นะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับหลังจากนี้เราก็ไปดูเบ็ดกันเลยครับไปแล้วครับคุณ ไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่าระหว่างที่เราจะขึ้นไปดูเบ็ดคันแรกนะครับ คันนี้มันกระตุกนะครับทุกคน นี่ครับเบ็ดคันนี้กระตุกครับมาลุ้นว่าจะเป็นปลาอะไรกันนะครับทุกคน นี่โอ้ยเป็นปลาช่อนภูเขาหรือปลากั้งนั่นเองนะครับ เราก็ไปดูเบ็ดคันที่หนึ่งกันต่อเลยนะกันต่อเลยครับนี่เดี๋ยวน้องเราก็จะเข้าไปดูนะครับจุดนี้ก็ตึงนะครับ
ดูจุดนี้
ได้ปะ
ได้แล้ว
ได้อีกแล้วครับนี่ นะครับตอนนี้เราก็กลับมาดูเบ็ดนะครับถึงตรงที่แม่ผมได้ตกปลานะโดยคันไม้ไผ่ นี่น้องหลกก็กำลังล้วงปลานะครับ น้องหลกว่าเป็นปลากระทิงนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วปลากระทิง นี่ครับ นี่ครับน้องหลกก็โยนมาให้แม่นะให้แม่แกะปลานะครับ แม่ก็นั่งตกอยู่ตรงนี้นะชิวๆนะครับทุกคนดูบรรยากาศ นี่ ชิวๆเลยคนเดียวเราก็กับผมกับน้องโลกก็ เดินปักเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดู จุดต่อไปกันนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่าได้ไหม
ได้ พันที่พายเลย
โอเค ซึ่งว่าเรา ได้ไหม
น่าจะไม่รู้เหมือนกันน่าจะได้หรือมั้ง ตึง ได้เว้ยได้ ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย
ครับตัวใหญ่ๆ ปลากระทิง
ทอดเชือกไปดู นี่ปลาช่อนหางแดง ปลาในตำนาน
อยู่หรือเปล่ามั้ย พันที่พาย
อยู่ปะ
อยู่ อยู่ บัตรกลับโหด บัตรกลับ
ไหนโชว์ ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง
ได้ โอ้
หลุดแล้วมั้ง หลุดยัง ได้ไหมจ๊ะ โอ้ได้
เล็ก
<laughs> ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมหน่อยดิ
ปลากระทิง
สุดเจ๋ง ไป โอ้ยคุณผู้ชมตอนนี้ฝนก็ได้ตกแล้วนะดูสิ โทรศัพท์ผมจะช็อตอีกไหมเนี่ย ฝนได้ตกมาก คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ฝนได้ตกหนักมากนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะดูตัวผมเปียกหมดเลย ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:30นะผมก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับผมก็จะกลับไปจุดไฟ แล้วก็ย่างปลากินกับข้าวนะครับส่วนน้องหลกนะครับไปตามแม่ผมนะครับให้กลับมากินข้าวนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะกลับไปจุดไฟย่างปลารอก่อนเลยนะครับ ปลาที่เราตกได้นะครับคุณผู้ชม เรากลับมาถึงที่พักเราแล้วนะ มีทั้งปลากระทิง ปลาอะไรอย่างครับนี่ปลาตะกับปลาไหลก็ได้ตัวหนึ่งนะทุกคน นี่ปลา สร้อย แล้วก็ปลาช่อนนะครับปลาช่อนภูเขาหรือปลาก้างหางแดง นี่ครับ เราจะเอาปลากระทิงมาออกมาให้ดูด้วยครับ ปลากระทิง นี่ครับปลากระทิง เราก็ได้ปลาอีกอย่างชนิดหนึ่ง นี่ครับ ได้อีกชนิดกับปลาตะกับนะครับแล้วก็จะมาก่อไฟกันเลยครับทำเตา ก็รอรับชมเลยนะครับ คุณผู้ชมครับระหว่างที่เรารอไฟมันติดแบบดีและย่างปลาได้นะครับเราก็ได้เลือกปลามานะครับ5ตัวปลากระทิง2ตัวปลาตะกับ3ตัวนะครับ เราก็จะมาทำขี้ปลาตะกับครับ เพื่อเอาไปย่างกินกับข้าวนะครับระหว่างนี้เราก็ทำขี้ปลาตะกับกันเลยครับ มาเนี่ยอี เอาขี้มันออก ตอนนี้นะครับปลาที่เราไปทำมาเมื่อกี้นะครับเราก็ได้เอามาย่างนะครับนี่ ก็ยังไม่สุกนะครับก็สักพักครับฝนก็ได้ตกลงมาต่อเนื่องครับแล้วก็หนักด้วย หลังจากนี้ก็เราก็รอให้ปลาสุกนะครับเราก็จะกินข้าวกันนะครับทุกคน ผู้ชมครับตอนนี้ปลาของเราก็ได้สุกแล้วนะครับเราก็จะกินข้าวนะครับรอน้องหลกไปตัดใบตองมานะครับเราก็จะกินข้าวกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมปลานะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะนี่ผมไม่ได้ปรุงหรือว่าไม่ได้หมักเลยนะผมชิมให้ดูว่าเนื้อมันหวานแค่ไหน ปลาสดๆนะครับ หวานครับสดด้วย หลังจากนี้เราก็จะกินข้าวกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะไปดูเบ็ดรอบสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะครับเราไม่ได้นอนค้างที่นะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่ได้บอกว่าจะนอนค้างที่นี่นะครับเราแค่มาแคมป์แล้วก็ปักเบ็ดหาปลานะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปดูเบ็ดกันเลยนะครับเราก็จะลากันตรงนี้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
อือฮึ อืม อืมจับได้ อืม